สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอกรณีศึกษา ประสบการณ์บังคับใช้กฎหมายด้านยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพของเภสัชกร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โดยวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนวิชากฎหมายและการบังคับใช้กฎหมาย ในการคุ้มครองผู้บริโภคด้านยาและสุขภาพเท่านั้น ไม่อนุญาตให้เผยแพร่ไปสู่สาธารณะค่ะ กรณีศึกษา เจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้ต้องหา คือนางสาวเค อายุ ยี่สิบห้า ปี และได้ตรวจยึดยาบรรเทาอาการอักเสบ ปวดและบวมของกล้ามเนื้อ ยี่ห้อเพียแคม ยี่สิบ เลขทะเบียนยา หนึ่ง เอ สามหกเก้า ทับ สี่สาม ซึ่งเป็นยาอันตรายจำนวนหนึ่งแผง ณ ร้านขายยา L ซึ่งเป็นร้านขายยาขอยสอง โดยมีนาย เอ็น เป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย เพื่อประกอบการสืบสวนสอบสวน จึงขอความร่วมมือมายังท่านได้โปรดตรวจสอบว่า หนึ่ง นางสาวเคเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมหรือไม่ สอง ร้านยา L ต้องมีเภสัชกรประจำร้านยาหรือไม่ สาม ยายี่ห้อเพียแคม ยี่สิบ เลขทะเบียนยา หนึ่ง เอ สามหกเก้า ทับ สี่สาม เป็นยาประเภทใด สี่ ร้านยา L ได้รับอนุญาตให้ขายยาดังกล่าวหรือไม่ มีความผิดตามมาตราใด หนึ่ง นางสาวเคเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมหรือไม่ คำตอบก็คือนางสาวเคไม่ได้ขึ้นทะเบียนและไม่ได้มีใบรับอนุญาตในการขายยา ดังนั้นนางสาวเคจึงไม่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม หากทำการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม ก็จะมีความผิดฐานมิได้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม แต่ทำการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพเภสัชกรรม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ความว่าห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งไม่ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม ทำการประกอบวิชาชีพเภสัชกรรม หรือแสดงด้วยวิธีใดๆ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเองเป็นผู้มีสิทธิประกอบวิชาชีพดังกล่าว โดยมิได้ขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาต หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษตามมาตรา ห้าสิบ จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ สอง ร้านยา L ต้องมีเภสัชกรประจำร้านยาหรือไม่ คำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องมีเภสัชกรประจำร้านยาค่ะ เนื่องจากร้านยา L เป็นร้านขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จที่ไม่ใช่ยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษ ขอยสอง ซึ่งตามมาตรา ยี่สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติยา พศสองพันห้าร้อยสิบ และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ความว่าผู้รับอนุญาตขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จที่ไม่ใช่ยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษ ต้องมีเภสัชกรชั้นหนึ่ง เภสัชกรชั้นสอง ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ผู้ประกอบโรคศิลปะแผนปัจจุบันชั้นหนึ่งในสาขาทันตกรรม การผดุงครรภ์หรือการพยาบาล เป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการตามมาตรา สี่สิบเอ็ด ประจำอยู่ตลอดเวลาที่เปิดทำการค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในกรณีที่ไม่มีผู้ปฏิบัติการตามมาตรา ยี่สิบสอง แล้วเนี่ย ก็สามารถให้ผู้ที่รับอนุญาตขายยาดังกล่าวเนี่ยเข้ารับการอบรม หรือมอบหมายให้ผู้อื่นที่ได้สำเร็จหลักสูตรการอบรมจากกระทรวงสาธารณสุขประจำอยู่ที่ร้านขายยาประเภทขยสองได้ ตามมาตรา สี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติยาฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
สาม ยายี่ห้อเพียแคมยี่สิบ เลขทะเบียนยา หนึ่ง เอ สามหกเก้าทับสี่สาม เป็นยาประเภทใด จากการสืบค้นโดยค้นหาจากเว็บองค์การอาหารและยาในหมวดตรวจสอบผลิตภัณฑ์ พบว่าเป็นยาอันตรายตามประเภทของยาควบคุมตามกฎหมายค่ะ สี่ ร้านยา L ได้รับอนุญาตให้ขายยาดังกล่าวหรือไม่ ตอบ ไม่สามารถขายในร้านยา L ได้ เนื่องจากร้านขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จที่ไม่ใช่ยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษขยสองจะไม่สามารถขายยาอันตรายได้ค่ะ แต่จะสามารถขายยาสามัญประจำบ้านและยาบรรจุเสร็จที่ไม่ใช่ยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษค่ะ ในกรณีนี้ผู้รับอนุญาตจะมีความผิดฐานขายยาอันตรายในร้านขายยาประเภทขยสองไม่ตรงกับประเภทของใบอนุญาต ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนมาตรา สิบเก้า วงเล็บสอง แห่งพระราชบัญญัติยา พศสองพันห้าร้อยสิบ และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมความว่าห้ามมิให้รับอนุญาตผลิตหรือขายยาแผนปัจจุบันไม่ตรงตามประเภทของใบอนุญาต หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง ปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง ห้าพัน บาทค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามในชั้นเรียนได้เลยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ